ราชาเก่าแห่งความมั่งคั่ง สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกคน ผม Money Journey วันนี้อยากชวนคุณผู้ฟังมาพูดคุยเรื่องราวที่อยู่คู่กับมนุษยชาติมายาวนานที่สุดสิ่งหนึ่ง สิ่งที่ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปกี่ร้อยกี่พันปี ก็ยังถูกมองเป็นสัญลักษณ์ของความมั่นคงและความร่ำรวย คุณผู้ฟังพอจะเดาออกไหมครับ ว่าผมกำลังพูดถึงอะไร ใช่แล้วครับ มันคือทองคำ แต่คำถามคือ คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่าทำไมทองคำถึงได้กลายเป็นสัญลักษณ์แห่งความมั่นคง ตั้งแต่ยุคโบราณ ทั้งที่โลกนี้ก็มีโลหะมีค่ามากมาย ไม่ว่าจะเป็นเงินแพลตินัมหรือแม้แต่เพชร และทำไมทองคำถึงได้รับเกียรติให้เป็นเสมือนราชาแห่งทรัพย์สิน ที่มนุษย์ทั้งโลกยอมรับ ลองนึกภาพดูนะครับ ยุคหลายพันปีก่อนที่ยังไม่มีธนาคาร ไม่มีบัตรเครดิต ไม่มีตัวเลขดิจิตอลในบัญชี ทุกสิ่งที่ผู้คนใช้แลกเปลี่ยนกันขึ้นอยู่กับสิ่งของจริง คุณผู้ฟังคงเคยได้ยินเรื่องการแลกเปลี่ยนแบบของต่อของ สมัยโบราณคนแลกข้าวกับเกลือ แลกผ้ากับสัตว์เลี้ยง แต่ไม่นานผู้คนก็เริ่มค้นหาสิ่งที่สามารถเป็นตัวกลางๆที่ทุกคนยอมรับได้ และสิ่งนั้นก็คือทองคำโลหะสีเหลืองที่ไม่เป็นสนิม ไม่ผุพังไม่เสื่อมสลายง่าย ไม่ว่าจะกี่พันปีผ่านไปก็ยังส่องประกายเหมือนเดิม คุณผู้ฟังลองนึกภาพดูสิครับ แหวนทองที่ถูกฝังอยู่ใต้ดินตั้งแต่ยุคโรมัน พอถูกขุดขึ้นมาในวันนี้มันยังคงแวววาวแทบไม่ต่างจากตอนที่ถูกสร้างขึ้นเลย แต่ปัญหาคือโลกไม่ได้หยุดอยู่แค่การถือทองคำ เมื่อเวลาผ่านไปมนุษย์เริ่มคิดค้นสิ่งที่เรียกว่าเงินกระดาษ ธนบัตรที่รัฐเป็นคนการันตีมูลค่า คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่าก่อนจะมีเงินกระดาษ มนุษย์เราใช้วิธีการเก็บทองไว้ในห้องคลัง แล้วเขียนใบสัญญาออกมาแทนการพกทองจริง ๆ ใบสัญญานั้นก็คือบรรพบุรุษของธนบัตรที่เราพกอยู่ทุกวันนี้ และเมื่อโลกเดินเข้าสู่ศตวรรษที่ 20 ระบบการเงินใหม่ก็ถูกสร้างขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังสงครามโลกครั้งที่ 2 เมื่อสหรัฐอเมริกากลายเป็นผู้ชนะ และประกาศว่าเงินดอลลาร์ของตนเองจะผูกกับทองคำส่วนประเทศอื่นๆ ก็ต้องใช้ดอลลาร์เป็นหลักประกันอีกที นั่นทำให้ทองคำยังคงมีความสำคัญ แต่ในขณะเดียวกันก็กำลังถูกแย่งบัลลังก์โดยดอลลาร์ไปทีละน้อย คุณผู้ฟังเห็นไหมครับ นี่คือความขัดแย้งที่ซ่อนอยู่ ทองคำยังคงอยู่ตรงนั้น มีค่าเหมือนเดิม ไม่เสื่อมสลาย แต่ในชีวิตจริงเรากลับใช้ธนบัตรใช้ตัวเลขในระบบธนาคาร และใช้ดอลลาร์เป็นหลักในการค้าขายโลก แล้วคำว่า safe haven ที่ผูกไว้กับทองคำมาตลอดมันยังคงจริงอยู่หรือไม่ ถ้าเรามองลึกลงไป ทองคำมีข้อดีชัดเจน มันไม่มีวันพิมพ์เพิ่มได้ตามใจเหมือนธนบัตร ปริมาณของมันมีจำกัดบนโลก และนั่นทำให้มันกลายเป็นสิ่งที่ไม่สามารถปลอมแปลงได้ง่าย ๆ แต่ในอีกด้านหนึ่งคุณผู้ฟังเคยคิดไหมครับว่า ทองคำเองก็มีข้อเสีย เช่นการขนส่งที่ลำบาก ค่าใช้จ่ายในการเก็บรักษา และการที่มันไม่สามารถสร้างดอกเบี้ยหรือรายได้แบบหุ้นหรือพันธบัตรได้ นี่แหละครับคือสิ่งที่ทำให้โลกเริ่มตั้งคำถามกับบทบาทของทองคำ เราอยู่ในยุคที่เงินเฟ้อกำลังกัดกินทรัพย์สิน วิกฤตเอกเศรษฐกำลังเขย่าความมั่นคงของทุกประเทศ นักลงทุนเริ่มมองหาทางเลือกใหม่ บางคนเชื่อว่าทองคำยังคงเป็นกรอบป้องกันที่ดีที่สุด แต่บางคนกลับหันไปหาสกุลเงินดอลลาร์ บางคนเลือกคริปโตที่แม้จะผันผวน แต่ก็มาพร้อมคำปรัชญาเรื่องเสรีภาพ และบางคนก็มองว่าน้ำมันยังคงเป็นตัวแปรสำคัญของโลก จุดพลิกผันอยู่ตรงนี้ครับ ทองคำอาจไม่ใช่คำตอบตลอดไป โลกกำลังเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว เทคโนโลยีกำลังพลิกโฉมระบบการเงินแบบที่เราไม่เคยเห็นมาก่อน คำถามคือเราจะยังยึดติดกับความมั่นคงแบบเก่า หรือจะกล้าเปิดใจให้กับสิ่งใหม่ที่กำลังจะมา คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่าการลงทุนในทองคำตลอดหลายทศวรรษที่ผ่านมา แม้จะให้ความมั่นคง แต่ผลตอบแทนเฉลี่ยต่อปีกลับต่ำกว่าการลงทุนในหุ้นเสียอีก แล้วถ้าอนาคตเกิดวิกฤตการเงินที่ไม่เหมือนเดิม ทองคำจะปกป้องเราได้จริงหรือ หรือว่ามีบางสิ่งที่กำลังจะเข้ามาแทนที่มันอย่างเงียบๆ ตอนนี้เรายังไม่สรุปนะครับ เพราะนี่เป็นเพียงบทแรก เรากำลังปูพื้นฐานให้คุณผู้ฟังเห็นว่าทองคำไม่ใช่แค่โลหะสีทอง แต่มันคือสัญลักษณ์ของการดิ้นรนเพื่อความมั่นคงของมนุษย์ทั้งโลกมาตลอดประวัติศาสตร์ และนี่แค่จุดเริ่มต้นเท่านั้น ในตอนต่อไป ผมจะพาคุณผู้ฟังไปเจาะลึกว่าทำไมดอลลาร์ถึงได้กลายเป็นอาวุธลับที่สหรัฐใช้ครองโลก แล้วมันทำให้ทองคำสั่นคลอนอย่างไร คุณผู้ฟังคิดอย่างไรครับ ทองคำยังเป็นที่พึ่งสุดท้าย หรือเป็นเพียงภาพลวงตาที่เราหลงเชื่อกันมานาน ฝากความคิดเห็นของคุณไว้ใต้คลิปนี้ แล้วเจอกันในตอนต่อไปครับ ดอลลาร์ อำนาจเงินตรา และการครองโลก สวัสดีครับคุณผู้ฟัง ผม Money Journey กลับมาพบกันอีกครั้ง ในตอนที่แล้วเราได้พูดถึงตำนานของทองคำราชาเก่าแห่งความมั่งคั่งที่อยู่คู่กับมนุษย์มานานนับพันปี แต่คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า หลังจากที่ทองคำเคยครองบัลลังก์การเงินโลก ก็มีคู่แข่งรายใหม่ที่ก้าวขึ้นมาแทนที่ มันคือสิ่งที่เราใช้กันอยู่ทุกวัน ใครๆก็ต้องถือ ใครๆก็ต้องพึ่งพา ใช่แล้วครับ นั่นก็คือ เงินดอลลาร์สหรัฐ คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่าจุดเริ่มต้นของการครองโลกด้วยดอลลาร์เกิดขึ้นหลังสงครามโลกครั้งที่สองในตอนนั้นทั้งโลกแตกเป็นเสี่ยง เศรษฐกิจพังพินาศ ประเทศมหาอำนาจในยุโรปหมดแรงฟื้นตัว แต่สหรัฐอเมริกากลับลุกขึ้นมาอย่างผู้ชนะที่แข็งแกร่งที่สุด พวกเขามีทั้งกองทัพที่ทรงพลัง โรงงานอุตสาหกรรม และที่สำคัญที่สุดคือ มีทองคำอยู่ในมือมหาศาล แล้วเกิดอะไรขึ้นต่อไป คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า สหรัฐประกาศจัดตั้งระบบการเงินโลกใหม่ ที่รู้จักกันในชื่อข้อตกลงเบรตตันวูดส์พวกเขาบอกว่าเงินดอลลาร์จะถูกผูกกับทองคำ1ออนซ์ในอัตราที่แน่นอน และประเทศอื่น ๆ ทั่วโลกจะต้องใช้ดอลลาร์เป็นหลักประกันแทนทองคำอีกที ฟังดูเหมือนเป็นระบบที่มั่นคงใช่ไหมครับ แต่ความจริงแล้วนี่คือการปูทางให้ดอลลาร์ค่อยๆ กลายเป็นอาวุธทางเศรษฐกิจที่ทรงพลังที่สุดในโลก ปัญหาเริ่มเกิดขึ้นเมื่อสหรัฐพิมพ์เงินเกินกว่าทองคำที่มีอยู่จริง คุณผู้ฟังลองคิดตามนะครับ ถ้ามีทองอยู่หนึ่งกอง แต่พิมพ์ใบสัญญาที่บอกว่ามีทองมากกว่าความเป็นจริง วันหนึ่งคนที่ถือใบสัญญาอาจจะเริ่มสงสัย และนั่นเองที่ทำให้หลายประเทศ โดยเฉพาะฝรั่งเศสในยุคนั้น เริ่มส่งดอลลาร์กลับไปแลกทองคำจริง ๆ จากสหรัฐ ความขัดแย้งนี้นำไปสู่เหตุการณ์สำคัญที่เรียกกันว่า ประธานาธิบดีนิกสันประกาศปิดหน้าต่างทองคำหมายความว่าตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ดอลลาร์จะไม่ผูกกับทองอีกต่อไป และโลกก็ต้องอยู่กับสิ่งที่เรียกว่าเงินกระดาษล้วนๆ คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่าการตัดสินใจครั้งนั้นทำให้ทองคำสูญเสียบัลลังก์ในชั่วพริบตา โลกทั้งโลกไม่สามารถใช้ทองคำเป็นหลักประกันของระบบการเงินได้อีกแล้ว ทุกอย่างขึ้นอยู่กับความเชื่อมั่นต่อดอลลาร์เพียงอย่างเดียว นี่แหละครับคือจุดที่ทำให้เกิดความสั่นคลอน ทองคำยังคงมีค่า แต่ไม่ได้ถูกใช้เป็นแกนกลางของระบบอีกต่อไป ขณะที่ดอลลาร์กลับกลายเป็นสิ่งที่ทุกประเทศจำเป็นต้องถือเพื่อใช้ในการค้าขาย ไม่ว่าจะเป็นการซื้อขายน้ำมัน ซื้ออาวุธ หรือแม้กระทั่งการนำเข้าสินค้าพื้นฐาน ทุกอย่างผูกอยู่กับดอลลาร์แทบทั้งสิ้น คุณผู้ฟังเคยสังเกตไหมครับว่า เวลาที่เกิดวิกฤตเศรษฐกิจใหญ่ ๆ ไม่ว่าจะเป็นวิกฤตต้มยำกุ้ง วิกฤตแฮมเบอร์เกอร์ หรือการล่มสลายของสถาบันการเงินระดับโลก ดอลลาร์กลับแข็งค่าขึ้นเสมอ ทั้งๆที่วิกฤตเหล่านั้นเริ่มต้นในสหรัฐเอง นี่ไม่ใช่เรื่องน่าขัดแย้งหรือครับ คำตอบก็คือ ดอลลาร์ไม่ใช่แค่เงิน มันคืออำนาจ สหรัฐใช้ดอลลาร์เป็นเครื่องมือกดดันประเทศอื่น ๆ ใครที่ไม่ทำตามก็อาจจะถูกตัดขาดจากระบบการเงินโลกที่ใช้ดอลลาร์เป็นตัวกลาง เหมือนกับที่เราเห็นการคว่ำบาตรประเทศต่างๆ ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา แต่นี่คือสิ่งที่น่าสนใจครับ คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า เมื่อดอลลาร์แข็งจนหลายประเทศทนไม่ไหว พวกเขากลับไปหาทองคำอีกครั้ง รัสเซีย จีน และหลายชาติในเอเชีย เริ่มกวาดซื้อทองคำเข้าคลังสำรอง เงินดอลลาร์อาจยังครองโลก แต่ความเชื่อมั่นที่มีไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า การเคลื่อนไหวนี้ไม่ใช่เรื่องเล็ก มันคือสัญญาณของการเปลี่ยนยุค หากดอลลาร์ไม่ใช่คำตอบตลอดไป แล้วเราจะพึ่งพาอะไรในวันที่โลกเผชิญวิกฤตครั้งใหม่ คำถามนี้แหละครับ ที่เราจะพาคุณผู้ฟังไปหาคำตอบในตอนต่อไป เพราะหลังจากทองคำและดอลลาร์ เราจะก้าวเข้าสู่ยุคใหม่ ยุคที่ผู้คนเรียกหาสินทรัพย์ดิจิทัล สิ่งที่ถูกขนานนามว่า ทองคำของโลกเสมือนจริง อย่างบิตคอยน์ ก่อนจะไปถึงตรงนั้น ผมอยากชวนคุณผู้ฟังกลับมาคิดอีกครั้งว่า แท้จริงแล้วสิ่งที่เราเรียกว่า Safe Haven มันคือความมั่นคงจริง ๆ หรือคือความเชื่อที่ถูกสร้างขึ้นเพื่อรักษาอำนาจของบางประเทศกันแน่ ฝากความคิดเห็นของคุณไว้ใต้คลิป แล้วอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดตอนต่อไป แล้วเจอกันในตอนหน้า คริปโต ความฝันหรือภาพลวงตา สวัสดีครับคุณผู้ฟัง ผม Money Journey กลับมาพบกันอีกครั้ง 2 ตอนที่ผ่านมาเราได้เดินทางผ่านโลกของทองคำที่เคยเป็นราชาแห่งความมั่งคั่ง และต่อด้วยการพังงาดขึ้นมาของดอลลาร์ที่กลายเป็นอำนาจครอบงำทั้งโลก แต่คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า วันนี้เรากำลังก้าวเข้าสู่ยุคใหม่ ยุคที่มีคนกล้าท้าทายทั้งทองคำและดอลลาร์ ด้วยสิ่งที่หลายคนอาจยังไม่เข้าใจเต็มที่ นั่นคือ สินทรัพย์ดิจิทัล ที่เรียกว่าคริปโต คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่าทำไมคริปโตถึงถูกขนานนามว่า ทองคำแห่งโลกเสมือน คำตอบง่ายๆก็คือ มันถูกออกแบบมาให้มีจำนวนจำกัด คล้ายกับทองคำที่ไม่สามารถผลิตเพิ่มได้ตามใจ และยังไม่ขึ้นตรงกับรัฐบาลหรือธนาคารใด ๆ หลายคนจึงเชื่อว่ามันคือเสรีภาพทางการเงินครั้งใหม่ เสรีภาพที่ไม่มีใครควบคุมได้ แต่ปัญหาก็เกิดขึ้นตรงนี้ครับคุณผู้ฟัง ลองนึกภาพว่าคุณเก็บเงินทั้งชีวิตไว้ในสินทรัพย์ที่ราคาขึ้นลงวันละหลายสิบเปอร์เซ็นต์ เช้าวันหนึ่ง คุณอาจกลายเป็นเศรษฐี แต่พอตกเย็นกลับสูญเสียครึ่งหนึ่งของทรัพย์สิน มันยังจะเป็นที่พึ่งได้จริงหรือ ความขัดแย้งของคริปโตชัดเจนมากครับ มันถูกสร้างขึ้นมาเพื่อเป็นคำตอบต่อปัญหาการพิมพ์เงินไม่จำกัดของรัฐบาล แต่ในเวลาเดียวกัน ความผันผวนและความไม่แน่นอนของมัน กลับทำให้นักลงทุนหลายคนต้องล้มละลาย คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า ในช่วงที่คริปโตกำลังบูมอย่างร้อนแรง มีคนจำนวนไม่น้อยทุ่มเงินเก็บทั้งหมดในตลาดนี้ บางคนสร้างกำไรในเวลาเพียงไม่กี่วัน แต่บางคนก็สูญเสียจนแทบหมดตัว เหตุการณ์การล่มสลายของแพลตฟอร์มใหญ่ ๆ ที่เราเห็นกันทำให้คำถามใหญ่ก้องขึ้นในใจของหลายคนว่า คริปโตคืออนาคตจริง หรือเป็นเพียงกับดักที่ห่อหุ้มด้วยความหวัง แล้วสิ่งที่เปิดเผยออกมาก็คือ โลกไม่ได้พร้อมจะใช้คริปโตแทนเงินตราทั้งหมดในทันที การซื้อขายในชีวิตประจำวันยังไม่สะดวก ระบบกฎหมายหลายประเทศยังไม่รองรับ และที่สำคัญที่สุดคือ มันยังไม่สามารถสร้างความมั่นคงได้เหมือนที่ทองคำเคยทำ แต่คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า พลิกผันของเรื่องนี้อยู่ตรงที่ แม้คริปโตจะล้มลุกคลุกคลาน แต่ความเชื่อมั่นในเสรีภาพทางการเงิน กลับไม่เคยตาย ทุกครั้งที่เกิดวิกฤตการเงิน ทุกครั้งที่รัฐบาลใช้อำนาจเกินขอบเขต ผู้คนจะหันไปมองหาทางออกใหม่ และคริปโตมักจะกลับมาอยู่ในวงสนทนาเสมอ นี่แหละครับคือปรากฏการณ์ที่ทำให้หลายคนเชื่อว่า คริปโตอาจยังไม่ใช่ safe haven ในวันนี้ แต่ในอนาคตเมื่อเทคโนโลยีพัฒนามากขึ้น เมื่อโลกยอมรับมากขึ้น มันอาจเป็นคู่แข่งตัวจริงที่พร้อมโค่นทั้งทองคำและดอลลาร์ คุณผู้ฟังลองถามตัวเองดูสิครับว่า ถ้าเกิดวันหนึ่งโลกทั้งใบตัดสินใจเลิกใช้ดอลลาร์ และระบบการเงินใหม่ถูกสร้างขึ้นบนเทคโนโลยีบล็อกเชนจริง ๆ คุณจะยอมถือครองคริปโตเป็นหลักทรัพย์ของชีวิตหรือไม่ หรือคุณจะยังเชื่อว่าทองคำคือเกราะป้องกันสุดท้าย นี่คือจุดที่น่าคิดครับ เพราะความมั่นคงอาจไม่ได้อยู่ที่สินทรัพย์ แต่ขึ้นอยู่กับความเชื่อมั่นร่วมกันของมนุษย์ ถ้าคนทั้งโลกเห็นตรงกันว่าสิ่งใดมีค่า สิ่งนั้นก็จะกลายเป็น safe haven โดยอัตโนมัติ ก่อนจบตอนนี้ผมอยากชวนคุณผู้ฟังกลับไปคิดถึงสิ่งที่เราเรียนมา 3 ตอน ทองคำเคยเป็นราชาที่ใครก็ไม่กล้าโค่น ดอลลาร์กลายเป็นผู้ครองโลกด้วยอำนาจการเงิน และคริปโตคือผู้ท้าทายที่เต็มไปด้วยความหวังและความเสี่ยง คำถามก็คือ ในอนาคตเราจะเดินไปทางไหน จะยึดมั่นกับสิ่งที่เคยมั่นคง หรือจะกล้าเสี่ยงกับสิ่งใหม่ที่อาจเปลี่ยนโลกทั้งใบ คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่าคำตอบนี้ไม่มีใครบอกได้ตายตัว มันขึ้นอยู่กับการตัดสินใจและวิธีมองโลกของแต่ละคน แต่สิ่งที่แน่นอนคือ โลกการเงินจะไม่มีวันกลับไปเหมือนเดิม ในตอนต่อไป ผม Money Journey จะพาคุณผู้ฟังไปสำรวจอำนาจอีกหนึ่งด้านที่เคยสร้างมหาอำนาจและสงคราม นั่นคือน้ำมันและพลังงาน ที่กำลังเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ ฝากความคิดเห็นของคุณไว้ใต้คลิปนะครับ ว่าคุณเชื่อว่าคริปโตคือความฝันที่จะสร้างโลกใหม่ หรือเป็นเพียงภาพลวงตาที่พาเราออกนอกเส้นทาง และพบกันใหม่ในตอนต่อไปครับ น้ำมันและพลังงาน บัลลังก์ที่สั่นคลอน สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกคน ผม Money Journey วันนี้เราจะมาต่อกันในซีรีส์อนาคตการลงทุน จากตอนที่แล้วเราได้พูดถึงคริปโตที่หลายคนเรียกว่าทองคำแห่งโลกดิจิทัล และได้ตั้งคำถามกันว่ามันคือความฝันที่จะเปลี่ยนโลก หรือเป็นแค่ภาพลวงตาที่สร้างขึ้นมาหลอกเรา แต่คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า ก่อนหน้าที่คริปโตจะเกิดขึ้น ก่อนหน้าที่ดอลลาร์จะขึ้นครองโลก มันมีอีกหนึ่งสิ่งที่ถือเป็นบัลลังก์แห่งพลังงานและอำนาจ นั่นก็คือน้ำมัน ลองนึกภาพโลกเมื่อกว่า100 ปีที่แล้วนะครับ สมัยนั้นพลังงานหลักของโลกยังไม่ใช่ไฟฟ้า ไม่ใช่พลังงานสะอาด แต่คือน้ำมันดิบที่สูบขึ้นมาจากใต้ดิน ทุกหยดของมันมีค่าเท่ากับพลังงานที่ขับเคลื่อนเครื่องจักร รถยนต์ เครื่องบิน ไปจนถึงกองทัพทั้งหมด คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่าแทบทุกสงครามใหญ่ในศตวรรษที่ผ่านมา ล้วนมีน้ำมันเป็นหนึ่งในสาเหตุสำคัญ หลังสงครามโลกครั้งที่สองสหรัฐอเมริกากลายเป็นประเทศที่ครอบครองน้ำมันมากที่สุด และเมื่อจับมือกับการครองโลกผ่านเงินดอลลาร์ มันทำให้พลังงานและการเงินเชื่อมโยงกันอย่างแนบแน่น น้ำมันถูกขายเป็นดอลลาร์ เกิดสิ่งที่เรียกว่าระบบปิโตรดอลลาร์ เมื่อใครก็ตามอยากซื้อน้ำมัน ก็ต้องถือเงินดอลลาร์ไว้ก่อน สุดท้ายดอลลาร์จึงยิ่งแข็งแกร่งขึ้นไปอีก แต่ปัญหามันอยู่ตรงนี้ครับ คุณผู้ฟังรู้ไหมว่า การพึ่งพาน้ำมันมากเกินไปกำลังกลายเป็นดาบสองคม เพราะน้ำมันไม่ใช่ทรัพยากรที่ไม่มีวันหมดเหมือนทองคำ มันคือสิ่งที่ถูกใช้แล้วหมดไป และโลกกำลังเผชิญกับทั้งวิกฤตพลังงาน การเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศ และแรงกดดันจากการใช้เชื้อเพลิงฟอสซิลที่ทำให้เกิดโลกร้อน ความขัดแย้งใหญ่เกิดขึ้นตรงนี้ครับ รัฐมหาอำนาจที่ครอบครองน้ำมัน ยังคงใช้พลังงานชนิดนี้เป็นเครื่องมือกดดันทางการเมืองและเศรษฐกิจ เราเห็นการแย่งชิงแหล่งน้ำมันในตะวันออกกลาง สงครามที่เกิดขึ้นเพราะพลังงาน และการต่อรองด้วยราคาน้ำมันที่สามารถทำให้ประเทศเล็กๆ ต้องยอมจำนน คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า แค่การประกาศลดกำลังการผลิตเพียงเล็กน้อย ราคาน้ำมันก็สามารถพุ่งสูง จนกระทบค่าครองชีพของผู้คนทั่วโลก แต่ในอีกด้านหนึ่ง น้ำมันกำลังถูกท้าทายจากสิ่งที่เราเรียกว่า พลังงานสะอาด พลังงานแสงอาทิตย์ พลังงานลม แบตเตอรี่ไฟฟ้า และเทคโนโลยีใหม่ๆ กำลังเข้ามาแทนที่โลกที่เคยหมุนรอบน้ำมัน หลายประเทศเริ่มออกกฎหมายห้ามขายรถใช้น้ำมันในอนาคต และเริ่มหันไปพัฒนารถยนต์ไฟฟ้าแทน นี่คือการเปิดเผยความจริงที่หลายคนไม่อยากพูดถึง การพึ่งพาน้ำมันกำลังหมดความหมาย โลกกำลังขยับไปสู่ระบบใหม่ แต่ในขณะเดียวกันก็ไม่ได้หมายความว่าน้ำมันจะไร้ค่าไปในชั่วข้ามคืน เพราะคุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า น้ำมันยังคงเป็นหัวใจของเศรษฐกิจโลกอยู่ดี โรงงานยังต้องใช้พลังงานขับเคลื่อน เรือบรรทุกสินค้ายักษ์ใหญ่ยังต้องใช้น้ำมัน เครื่องบินนับพันลำที่บินอยู่บนท้องฟ้ายังต้องใช้น้ำมันในการเดินทาง และนี่คือจุดพลิกผันครับ น้ำมันอาจไม่ตายง่ายอย่างที่หลายคนคิด แม้โลกจะพยายามก้าวสู่พลังงานสะอาด แต่ในช่วงเปลี่ยนผ่านนี้ น้ำมันกลับมีอำนาจต่อรองมากขึ้น เพราะทุกครั้งที่โลกขาดแคลนพลังงาน ราคาน้ำมันก็จะพุ่งสูง และนั้นก็ส่งผลต่อค่าเงินดอลลาร์ และท้ายที่สุดก็กระทบไปถึงราคาทองคำด้วย คุณผู้ฟังลองคิดตามนะครับ ถ้าราคาน้ำมันสูงขึ้น ต้นทุนการผลิตก็สูงขึ้น สินค้าทุกอย่างแพงขึ้น เงินเฟ้อก็พุ่ง และเมื่อเงินเฟ้อพุ่ง นักลงทุนทั่วโลกก็จะหันกลับไปหาทองคำอีกครั้ง เหมือนเป็นการย้ำว่า ถึงน้ำมันจะเป็นบัลลังก์ที่มีอำนาจ แต่ทองคำก็ยังยืนหยัดอยู่ในฐานะตัวช่วยป้องกันความเสี่ยงที่ไม่เคยเปลี่ยน
แต่มันก็มีอีกด้านที่น่าคิดคุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า ถ้าโลกสามารถพัฒนาแหล่งพลังงานสะอาดได้อย่างแท้จริง ไม่ว่าจะเป็นไฟฟ้าจากแสงอาทิตย์ที่ถูกและเก็บกักได้นาน หรือพลังงานไฮโดรเจนที่ไร้มลพิษ น้ำมันอาจถูกลดบทบาทจนแทบไม่เหลือค่าอะไรเลย และเมื่อถึงวันนั้น บัลลังก์แห่งพลังงานที่เคยแข็งแกร่ง ก็จะสั่นคลอน และอาจพังทลายลงต่อหน้าต่อตาเรา คำถามคือ เมื่อบัลลังก์ของน้ำมันสั่นคลอน แล้วระบบการเงินโลกที่ผูกกับปิโตรดอลลาร์จะสั่นคลอนไปด้วยหรือไม่ และถ้าวันนั้นมาถึงจริง คุณผู้ฟังจะเลือกเก็บความมั่งคั่งของคุณไว้ในทองคำดอลลาร์ หรือจะเสี่ยงไปกับคริปโตที่กำลังมาแรง นี่คือสิ่งที่เราต้องคิดครับ โลกกำลังเปลี่ยนอย่างรวดเร็วจากยุคทองคำมาสู่ดอลลาร์ ผ่านวิกฤตของคริปโต และตอนนี้ก็ถึงเวลาที่น้ำมันต้องตอบคำถามว่า จะยังคงยืนอยู่บนบัลลังก์ต่อไป หรือจะถูกพลังงานสะอาดรุ่นใหม่โค่นล้ม ผม Money Journey อยากจะฝากคุณผู้ฟังคิดต่อว่า ในโลกที่ไม่มีอะไรมั่นคงจริง ทุกสิ่งที่เราเคยเชื่อว่ามันจะอยู่ตลอดไป อาจหายไปในชั่วข้ามคืนก็ได้นะครับ แล้วเราจะวางหมากของเราอย่างไร ตอนหน้าผมจะพาคุณผู้ฟังไปสู่คำถามสุดท้าย ใครกันแน่ที่จะครองบัลลังก์ Safe Haven ของโลกอนาคต แล้วแท้จริงแล้ว ความมั่นคงที่เราตามหามันอยู่ตรงไหนกันแน่ ถ้าคุณผู้ฟังอยากรู้คำตอบ อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง และคอมเมนต์แบ่งปันความคิดของคุณให้เราฟังด้วยนะครับ แล้วพบกันในตอนสุดท้ายครับ
ใครคือ Safe Haven ตัวจริงของโลกอนาคต สวัสดีครับคุณผู้ฟัง ผม Money Journey นี่คือบทสรุปของการเดินทางที่เราได้ร่วมกันมาตลอด 4 ตอนที่ผ่านมา เราพูดถึงทองคำที่เคยเป็นราชาแห่งความมั่งคั่ง ดอลลาร์ที่ขึ้นครองโลก คริปโตที่พยายามท้าทาย และน้ำมันที่เคยเป็นบัลลังก์พลังงาน แต่วันนี้เราจะมาค้นหาคำตอบร่วมกันว่า สุดท้ายแล้ว ใครกันแน่ที่จะกลายเป็น Safe Haven ของโลกอนาคต คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่าคำว่า Safe Haven ไม่ได้หมายถึงเพียงการเก็บทรัพย์สินให้ปลอดภัย แต่มันคือการหาที่หลบภัยในยามโลกสั่นคลอน ไม่ว่าจะเป็นสงคราม วิกฤตการเงิน หรือเงินเฟ้อที่กัดกินค่าของเงินตรา ทุกยุคสมัยมนุษย์เราต่างตามหาสิ่งนี้ แต่จนถึงตอนนี้เรายังเถียงกันไม่จบว่าอะไรคือคำตอบแท้จริง ปัญหาอยู่ตรงนี้ครับ ทองคำยังคงมีค่าไม่เสื่อมสลาย แต่ไม่สามารถสร้างรายได้ในตัวมันเอง ดอลลาร์ยังคงแข็งแกร่ง แต่ก็ถูกตั้งคำถามว่ามันคือเครื่องมือครอบงำโลก คริปโตมีเสรีภาพ แต่กลับเต็มไปด้วยความผันผวนและความไม่แน่นอน น้ำมันยังทรงพลัง แต่กำลังถูกท้าทายด้วยพลังงานสะอาด
คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า นี่คือความขัดแย้งครั้งใหญ่ที่นักลงทุนทั้งโลกกำลังเผชิญ ไม่มีคำตอบไหนที่สมบูรณ์แบบ ทุกสินทรัพย์มีทั้งจุดแข็งและจุดอ่อน สิ่งที่เราคิดว่ามั่นคง อาจกลับกลายเป็นบาดแผลที่ทำให้เราสูญเสียก็ได้ แต่เมื่อเรามองลึกลงไป สิ่งที่เปิดเผยก็คือ ความมั่นคงที่แท้จริงอาจไม่ได้อยู่ที่สินทรัพย์ใดสินทรัพย์หนึ่ง แต่อยู่ที่วิธีคิดของเรา หากเรายึดติดกับทองคำเพียงอย่างเดียว เราก็เสี่ยงต่อการพลาดโอกาสจากการเปลี่ยนแปลง หากเรายึดติดกับดอลลาร์เพียงอย่างเดียว เราก็อาจถูกพลังทางการเมืองบีบจนขยับไม่ได้ และถ้าเราทุ่มหมดหน้าตักให้คริปโต เราก็อาจเจ็บหนักจากความผันผวนที่คาดเดาไม่ได้ คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า พลิกผันของเรื่องนี้อยู่ตรงที่ Safe Haven อาจไม่ได้หมายถึงการเลือกสิ่งเดียว แต่หมายถึงการสร้างสมดุลระหว่างหลายสิ่ง การมีทองคำเพื่อเก็บรักษาความมั่งคั่ง การถือเงินสดไว้บางส่วนเพื่อสภาพคล่อง การเปิดใจกับเทคโนโลยีใหม่อย่างคริปโตเพื่อโอกาสในอนาคต และการเฝ้าดูพลังงานที่กำลังเปลี่ยนโลก เพราะทั้งหมดนี้คือการป้องกันความเสี่ยงในโลกที่ไม่แน่นอน แล้วสิ่งที่ลึกกว่านั้นก็คือ คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า Safe Haven ที่แท้จริงอาจอยู่ในจิตใจของเราเอง หากเราไม่เข้าใจโลก เข้าใจระบบ เข้าใจเกมที่มหาอำนาจกำลังเล่น ต่อให้ถือทองเต็มห้อง หรือมีเงินดอลลาร์เต็มกระเป๋า เราก็ยังไม่ปลอดภัย แต่ถ้าเรามีความรู้ ความเข้าใจ และการตัดสินใจที่รอบคอบ นั่นต่างหากที่คือที่หลบภัยที่แท้จริง ผมอยากชวนคุณผู้ฟังลองนึกภาพโลกในอีก 10 หรือ 20 ปีข้างหน้า โลกที่อาจไม่มีบัตรเงินสด โลกที่ธุรกรรมทั้งหมดเกิดขึ้นผ่านระบบดิจิทัล โลกที่พลังงานมาจากแสงอาทิตย์และลม ไม่ใช่น้ำมัน โลกที่อาจไม่ต้องพึ่งพาดอลลาร์เหมือนในปัจจุบัน แล้วถามตัวเองว่า ในโลกแบบนั้น อะไรคือสิ่งที่จะทำให้คุณรู้สึกมั่นคง นี่คือคำถามที่ไม่มีใครตอบแทนคุณได้ ทุกคนต้องหาคำตอบของตัวเอง แต่สิ่งที่แน่นอนคือ โลกกำลังจะเปลี่ยนไปอย่างมหาศาล และคนที่จะรอดไม่ใช่คนที่ถือสินทรัพย์ที่ถูกต้องเพียงอย่างเดียว แต่คือคนที่มองเห็นการเปลี่ยนแปลง และพร้อมปรับตัวอยู่เสมอ คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า ความลับของ Safe Haven ไม่ได้อยู่ที่ทองคำไม่ได้อยู่ที่ดอลลาร์ ไม่ได้อยู่ที่คริปโตหรือพลังงาน แต่คือการเข้าใจว่า ความไม่แน่นอนคือธรรมชาติของโลก และสิ่งเดียวที่มั่นคงจริง ๆ คือความสามารถของเราที่จะรับมือกับมัน ก่อนจะจบซีรีส์นี้ ผม Money Journey อยากฝากให้คุณผู้ฟังลองกลับไปมองชีวิตของตัวเอง ว่าความมั่นคงที่แท้จริงอยู่ตรงไหน ถ้าทองคำยังเป็นสิ่งที่คุณเชื่อมั่น ก็จงถือมันอย่างเข้าใจ ถ้าคุณเห็นโอกาสในคริปโต ก็จงลงทุนอย่างมีสติ และถ้าคุณยังต้องพึ่งพาดอลลาร์ ก็จงรู้ทันว่ามันคืออำนาจ ไม่ใช่เพียงเงินตรา เพราะสุดท้ายแล้ว Safe Haven ของโลกอนาคต ไม่ใช่สิ่งที่ซ่อนอยู่ในตู้เซฟ แต่คือการตัดสินใจของคุณเอง คุณผู้ฟังคิดอย่างไรครับ ทองคำยังคู่ควรกับบัลลังก์หรืออนาคตควรเป็นของคริปโต หรือแท้จริงแล้วเราควรสร้างบัลลังก์ของเราเอง ฝากความคิดเห็นไว้ใต้คลิปนะครับ และถ้าคุณชอบการเดินทางในซีรีส์นี้ อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดเรื่องราวใหม่ๆ ที่จะพาคุณผู้ฟัง ไปเปิดมุมมองการเงินและการลงทุน ในโลกที่เปลี่ยนไปทุกวัน แล้วเจอกันใหม่ในเส้นทางครั้งต่อไป ผม Money Journey ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ